สวัสดีครับวันนี้นะฮะเรามา test รถกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราอยู่กันที่ช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองครับและด้านข้างผมนี้นะครับคืออีกหนึ่ง DNA ความสปอร์ตความแรงจาก Triumph ครับนี่คือ Triumph Speed Triple 1200 ครับในรหัส RR และ RS นั่นเองครับวันนี้นะฮะเราได้ขับขี่กันหลายรูปแบบแน่นอนครับและมีประเด็นที่น่าสนใจนะฮะของเจ้า Triumph Speed Triple ทั้ง 2 รุ่นย่อยคันนี้อยู่ครับจะมีประเด็นอะไรกันบ้างการทดสอบจะเป็นอย่างไรครับไปดูกันเลยดีกว่าไป และผมก็เพิ่งเสร็จสิ้นการทดสอบเจ้า Triumph Speed Triple นะครับ 1,200 เนี่ยทั้ง 2 รุ่นเลยนะไม่ว่าจะเป็น RS หรือว่า RR นะฮะต้องบอกว่าการ test ใน track ในสนามในวันนี้นะครับก็ได้ feel ไปอีกแบบครับ ถึงแม้ว่าเจ้า Speed Triple นะครับจะเป็นรถที่ดีไซน์มาค่อนข้างเป็น roadster นะครับขับขี่บนถนนได้สนุกมากกว่า แต่ว่าการขับขี่ในสนามวันนี้เนี่ยทำได้ดีมากจริงๆครับสาเหตุครับมีหลายประเด็นอยู่เหมือนกัน เราไปดูที่ประเด็นแรกกันเลยดีกว่าครับอย่างแรกเลยเนี่ยที่มันทำได้ดีขนาดนี้นะครับเพราะว่าเครื่องยนต์ที่เป็นหัวใจหลักของทั้งโมเดล RR กับ RS ครับมันมีความจุครับที่ 1,160 ซีซีครับสามารถเรียกแรงม้าสูงสุดได้ครับมากถึง 180 แรงม้าครับซึ่งเป็นแรงม้าเนี่ยที่มากกว่าจากโมเดลก่อนหน้านี้เนี่ยถึง 30 แรงม้าเลยครับเครื่องยนต์บล็อกนี้เนี่ยแน่นอนครับเป็นการพัฒนาขึ้นมาจากเครื่องยนต์ที่ใช้ในการแข่งขัน Moto2 ของ Triumph เขานั่นเองครับก็ต้องบอกว่าการขับขี่ในวันนี้นะฮะขี่ทางตรงเครื่องยนต์บล็อกนี้นี่จี๊ดจ๊าดมากๆครับตามสไตล์ 3 สูบเขาด้วย ลักษณะของความแรงนะฮะไม่ว่าจะเป็นทางตรงเนี่ยที่เราบิดเปิดคันเร่งออกไปแรงๆครับถ้าเปิดกระแทกแรงมากๆเนี่ยล้อยกเลยครับมีสะบัดแน่นอนการเดินคันเร่งในโค้งครับเมื่อเราเบรกแล้วก็เข้าโค้งเนี่ยเครื่องยนต์ก็ทำได้ดีอีกเช่นเดียวกันนะฮะเจ้ารถ3สูบเนี่ยมันมีรอบเครื่องยนต์ที่สามารถเรียกพละกำลังแรงบิดออกมาจังหวะไหนเนี่ยก็มีรอบมาเติมให้เสมอเลยครับตัวนี้บิดแล้วก็ทำความเร็วเปิดคันเร่งออกโค้งได้อย่างสนุกสนานมากๆครับและที่สำคัญครับผมชอบมากๆนั่นคือชุดเกียร์ครับเป็นเกียร์6 speed ครับซึ่งมี quick shifter ขึ้นลงมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะจังหวะการ change เกียร์ถ้าเกิดเอาไปใช้บนถนนนะครับขี่แบบไม่เร็วมากเนี่ยก็ต้องบอกว่า smooth ลื่นไหลดีครับแต่พอเอามา change ในสนามนะครับที่รอบสูงๆเนี่ยก็มีอาการดึงบ้างนะฮะจากหลายประการครับไม่ว่าจะเป็นความดีดหรือว่ารอบเครื่องยนต์ก็ตามนะครับก็ต้องบอกว่าตอบโจทย์ในเรื่องความสนุกได้อย่างดีมากๆครับและประเด็นถัดมาครับโดดเด่นไม่แพ้กันนะฮะนั่นคือช่วงล่างเบรกแล้วก็ยางครับช่วงล่างของ Speed Triple นะครับเอาเราเริ่มกันที่โมเดล RS ก่อนแล้วกันครับโดยโช้คอัพหน้านะครับก็จะเป็นแบบหัวกลับนะครับขนาด 43 มิลลิเมตรก็เป็น Öhlins Nexma นะครับตามด้วยปั๊มเบรกครับ Brembo Stylema นะครับขึ้นชื่ออยู่แล้วครับตัวนี้เป็นตัวท็อปสามารถขี่ใน track แล้วก็บนถนนเนี่ยทำได้อย่างดีไม่แพ้กันครับจังหวะการเบรกการไล่น้ำหนักครับถือว่าเบรกได้อย่างใจมากๆครับแม้ว่าเพื่อนๆจะทำการเบรกลึกๆนะฮะวันนี้เนี่ยผมบิดทางตรงนะครับไปทะลุ 260 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะแล้วก็เบรกเข้าไปนะครับ change เกียร์ลงมาตึ้งตึ้งตึ้งเบรกชุดนี้ถือว่าจับ disc แล้วก็เบรกได้อย่างอยู่มือครับให้การควบคุมที่สูงมากๆครับช่วงหลังนะฮะในโมเดล RS เนี่ยจะมีความดิบเถื่อนมากกว่าเจ้าโมเดล RR นิดหน่อยนะครับเพราะว่าด้านหลังนะครับของโมเดล RS เนี่ยก็จะได้ระบบการสะเทือนจาก Öhlins นะครับในรุ่น TTX ครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆจะต้องปรับเซตตั้งค่าให้เสร็จเรียบร้อยก่อนครับก่อนที่จะเอาไปขับขี่นะฮะไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดก็ตามนั่นเองครับแต่พิเศษครับสำหรับโมเดลที่เป็น RR นะครับที่มีโม่งด้านหลังผมนี้เนี่ยโช้คอัพนะครับด้านหลังเนี่ยจะได้เป็น Öhlins Smart EC 2.0 ครับซึ่งเขาเป็นโช้คอัพแบบ Semi Active ครับก็คือจะมีการปรับแล้วก็คิดให้อัตโนมัติเลยว่าตอนนี้เนี่ยเราเปิดคันเร่งยังไงนะครับองศาการเอียงรถเท่าไหร่โช้คอัพจะตอบสนองแบบเรียลไทม์ครับแต่ว่าทางนี้ทางนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับโหมดที่เพื่อนๆเลือกด้วยครับประเด็นถัดมาก็คือในเรื่องของเทคโนโลยีนั่นเองครับอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ครับว่าเจ้าโช้คอัพเนี่ยมันจะแปรผันนะครับการ setting ของมันเนี่ยตามหน้าปัดเรือนไมล์ครับโหมดการขับขี่ที่เราเซตเอาไว้ครับซึ่งในโมเดล RR เนี่ยนอกจากจะสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้นะครับมากมายแล้วไม่ว่าจะเป็นโหมด Road โหมด Rain โหมดสปอร์ตโหมด Track นะครับแล้วก็โหมด User ที่สามารถปรับตั้งค่าอื่นได้เองละเอียด สามารถปรับช่วงล่างได้เช่นเดียวกันครับลักษณะเด่นของช่วงล่างในโมเดล Speed Triple เขานะครับก็จะไม่ได้ปรับเป็นคลิกๆแล้วนะครับก็จะมีการปรับตามวัตถุประสงค์ของการใช้งานมากกว่า เช่น เป็นการปรับระดับค่าให้มันมีความแข็งมากขึ้นหรืออ่อนมากขึ้นจะไม่ได้นับเป็นคลิกแล้วนั่นเองครับแต่ว่าผมก็ต้องบอกว่าการขับขี่ใน track วันนี้เราขี่กันแบบ standard นะฮะก็ถือว่าตอบสนองต่อการใช้งานได้ดีมากๆแล้วนั่นเองครับอย่างที่บอกครับว่าค่าต่างๆในโหมดการขับขี่นะฮะไม่ว่าจะเป็น throttle map นะครับหรือว่าการเปิดคันเร่งนะครับภาษาไทย แล้วก็ระบบเบรกแล้วก็ traction control ตัวนี้เนี่ยมันมีการปรับตั้งค่าได้อีกหากเพื่อนๆไม่ชอบค่ามาตรฐานของโหมดการขับขี่ที่โรงงานเขาตั้งมานะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูในเมนู แล้วก็ปรับตั้งค่าเองได้เลยว่าโหมด road เราอยากได้ mapping เครื่องยนต์ยังไงนะครับเราอยากได้ traction เปิดปิดมากน้อยแค่ไหนเข้าไปปรับได้เลยครับผมเจ้าระบบความไฮเทคนี้ฮะยังแสดงผลครับอยู่บนหน้าจอ TFT ขนาด 5 นิ้วครับเป็น Full Color เลย แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับบลูทูธกับแอปนะครับ My Triumph Connectivity นั่นเองครับก็จะมีการนำทางการ operate กล้อง GoPro นะครับสำหรับสายเดินทางท่องเที่ยวนั่นเองครับและสุดท้ายครับสำหรับเทคโนโลยีใน Speed Triple RR ที่โดดเด่นนะครับเพราะว่ามันยังมีอีกเยอะแยะที่ซ่อนอยู่ในนี้มากๆเลยครับแต่ว่าประเด็นที่ผมชื่นชอบในวันนี้เนี่ยก็คือในส่วนของการเป็นกุญแจ keyless ครับ Triumph Speed Triple 1200เนี่ยก็จะได้ระบบกุญแจเป็น keyless ทั้งหมดเลยครับเพื่อนๆแค่พกกุญแจไว้ใกล้ๆกับรถนะฮะก็สามารถเปิดเครื่องยนต์ครับเปิดฝาถังน้ำมันทำทุกๆ อย่างได้ด้วยกุญแจ keyless เพื่อนๆไม่ต้องเสียบกุญแจอีกต่อไปแล้วนั่นเองครับแต่ว่าก็แนะนำนิดนึงสำหรับคนที่เปิดฝาถังน้ำมันนะฮะต้องมีการเปิดสวิตช์เครื่องค้างไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะให้มันสามารถเปิดฝาถังน้ำมันเพื่อเติมน้ำมันได้ครับ และประเด็นถัดมาครับเนื่องจากวันนี้นะฮะเราได้ขับขี่กันหลายรูปแบบมากๆนะครับมีแอบเอารถไปขี่บนถนนบ้างเล็กน้อยนะครับรอบสนามช้างก็ต้องบอกว่ามันมี character ที่แตกต่างกันพอสมควรครับทั้ง RR และ RS ครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยก็ต้องบอกว่า character แล้วก็มิติการควบคุมของ RS นะครับมันมีความเป็น Naked Sport เป็น Hyper Naked ที่เป็นมิตรนะครับกับการควบคุมมากๆโดยเฉพาะครับมิติในช่วงของท่านั่งฮะว่าเบาะนั่งเนี่ยแม้ว่ามันจะสูง 830มิลลิเมตรนะครับคือถ้าเป็นรถทั่วๆไป 830มิลลิเมตรเนี่ยจะต้องมีเขย่งกันบ้างแต่ว่าตัวนี้นะฮะให้ด้านข้างนะครับที่ช่วงขาที่หนีบกับถังเนี่ยมาค่อนข้างแคบนะฮะดังนั้นผมเองนะครับที่สูงแค่ 173 เนี่ยก็สามารถยืนคร่อมรถได้อย่างสบายๆครับโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเรายืน balance น้ำหนักไว้ที่ขาหนึ่งครับอีกขาหนึ่งแตะเบรกเอาไว้ตรงนี้ยืนง่ายมากๆครับนอกจากนี้ครับช่วงแฮนด์ของเจ้า Triumph Speed Triple Model RS เนี่ยก็จะเป็นแฮนด์แบบยกสูงขึ้นมานะครับตามสไตล์ของ Speed Triple เขานะครับก็ให้การควบคุมที่ง่ายดายครับแม้ว่ามันจะมีอาการนะครับล้อยกหน้าสะบัดบ้างครับก็เป็นธรรมดาครับของรถ 1,200 ซีซีแต่ว่าก็หายห่วงได้ในระดับหนึ่งครับเพราะว่า Triumph เนี่ยเขาก็มีระบบ Anti Wheelie Control มาให้ด้วยนะครับก็จะช่วยในการกดหน้ารถลงไปครับถ้าเกิดว่าเราเปิดคันเร่งแรงเกินไปนั่นเองนะครับสำหรับโมเดล RR นะครับก็ต้องบอกว่ามีการปรับเปลี่ยนท่านั่งแตกต่างจากโมเดล RS ครับเห็นได้ชัดอย่างเช่นด้านหน้าครับก็จะเป็น handlebar แบบ clip on ฮะที่เรียกได้ว่าแทบจะอยู่ในระดับเดียวกับเบาะนั่งเลยนะครับตัวนี้เนี่ยก็ให้ท่านั่งที่สปอร์ตพอนำมาขับขี่ใน track นะครับแบนโค้งหนักๆผมถือว่าระยะที่ถังน้ำมันเนี่ยมันเข้ามาเกี่ยวตรงแขนมาล็อกตรงช่วงแขนเนี่ยก็ทำให้เราควบคุมในการขับขี่ด้วยความเร็วสูงในสนามเนี่ยทำได้อย่างดีมากยิ่งขึ้นด้วยครับส่วนรายละเอียดสุดท้ายอย่างพักเท้านะครับตัวพักเท้าในโมเดล RR เนี่ยก็จะมีการขยับขึ้นมาด้านหลังเล็กน้อยนะครับเพื่อตอบรับกับความสปอร์ตกับท่านั่งที่มันก้มลงไปนะฮะนอกจากนี้เนี่ยอย่างที่บอกครับการ balance การ operate ในโค้งนะครับถือว่าถูกใจผมมากๆครับสำหรับการ test โมเดล Triumph Speed Triple 1200นะครับ RR แล้วก็ RS ในวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเต็มไปด้วยความจุใจนะครับคือมันเป็นโมเดล Roadster ที่สามารถขับขี่ได้หลายรูปแบบนะครับใครที่ชอบแบบสปอร์ตหน่อยนะฮะแนะนำคันนี้เลยครับว่าช่วงล่างเอยนะครับหรือว่ายางนะครับที่จะได้ Diablo Super Corsa มาเลยนะครับก็ถือว่าเป็นรุ่นท็อปสำหรับยางสปอร์ตยางซูเปอร์ไบค์เลยนั่นเองครับและราคานะครับ Triumph Speed Triple RR ครับราคาอยู่ที่ 799,000 บาทครับส่วนใครที่คิดว่าเออเราขี่ชิวๆพอนะครับก็จัดไปครับ Triumph Speed Triple 1200 RS ครับกับที่ราคา 699,000 บาทนั่นเองครับทั้ง 2 โมเดลก็มาใน 2 สีครับสำหรับใครที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็ไปติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจหรือว่าเว็บไซต์ของทาง Triumph Thailand เนี่ยเขาก็บอกข้อมูลค่อนข้างที่จะครบถ้วนครับหรือใครที่สงสัยอะไรเพิ่มเติมลองเม้นต์มาในกล่องคอมเมนต์ด้านล่างของเรานะฮะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้ไปก่อนแล้วกันอย่าลืมครับกดไลค์กด Subscribe นะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Channel ของเราครับหรือว่าแฟนเพจติดตามข่าวสารกันได้เช่นเคยครับและวันนี้ครับขอลาไปก่อนฮะเจอกันทดสอบรถครั้งหน้าครับเจอกันครับ